มาอีกแล้วครับ จึ๊บ จึ๊บมาแล้วจบแล้ว มาอีกแล้ว ปึ๊บเอาอีกครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วโอ้กดกดกด เพี้ยมันเป็นปันนิ่นบ่นี่ อีหลีวะอีหลีวะ ตอนที่สุด มาอีกแล้วครับ นะซื้อนะไหลนะ มันน่าไหลสีแล้วครับนี่ มา มาแล้วครับมาแล้วร้อนมา ร้อนขึ้นมา มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ครับผมก็สวัสดีนะนะนักตกปลาครับผม ผมนาย Yod nk fishing karasin ครับ วันนี้ก็มาตกชิงหลิวครับผมอยู่ที่ เขื่อนลำปาวครับไม้สันเขื่อนสวนสะออนประตูน้ำครับผม ทางเขาเลยครับ นี่ครับสภาพไม้ มีหน้าหนามมาตกหน้าดินครับ นี่ผมก็จะลงริวนี่ครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อพี่ห้าเหมือนเดิมครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับช่วง เช้าๆครับย่ำนี้ โอเคครับ ไป
เอาเบ็ดมาแม่ ว่าสีน้ำมันเปลี่ยนแล้วมันกินแท้ บ่บ่ กินเดี๋ยวนี้ เนี่ยเก่าเด้อถ้ามาก็โอเค มาก็บอกกันเงินสองคน มันคือว่าจี
มาแล้วครับ ปลาไง ปลาขาว ปลาขาวปลาสร้อยครับ ปลาหางแดงครับ หางแดงครับตัวนี้ ไป ลงไปกินเลยครับ ลงกินลงกินเลยนะ ต้องกินลงกินเลยครับตะเพียน มาอีกแล้วครับ กระมังกระมัง กระมังครับนั่นแหละแต้มเลย โอ้น่ากินเพื่อนกับเขาดีครับท่าน ตะเพียนครับตะเพียน มาแล้วครับ ตะเพียนไซส์สวยๆแต่ จึ๊บ จึ๊บมาแล้วครับ ตะเพียนครับตะเพียน ตะเพียนครับ ตะเพียนไซส์สวยๆเต็มปาก ไปแล้วโอ้กดกดกด โอ้ ปลานกปลานิลมาปลานิลตัวนี้นินโบครับ มาแล้วบอกแล้วสูตรนี้ สุดยอด สุดยอดปลานิลปลานิล โบโบนินโบโบ กินเม็ดกินเม็ดล่างอย่างดิกินเนื้อผงเสือ โอ้ใส่นี้เกือบโลว่ะ เกือบโลครับเกือบโล ปลานิลใส่ง่ายแล้วนะ ใส่นี้เกือบโลเลยครับ โอ้ใจเย็นใจเย็นพ่อ ใจเย็นพ่อใจเย็น นี่ครับ สวยงามครับปลานิล ลงไปกินเลยครับเลย ปลายังวะบวัดบวัดปลานิลบ่ ปลานิลบ่วะ
คือว่าเปลี่ยนทุนวะ ทุนว่าแบบว่า
ยันปลานิลอยู่ปลายังนี่
เปลี่ยน
ตะเพียนอีกแล้วครับ หลุดอีกแล้วเลยเลยสิหนีดิบัดที่นี่
สองหลังซัดลงน้ำดิ เสียดายบ่เนาะ
จะหลุดจะหลุด ตะเพียนอีกแล้วครับ
กูว่ากูจะไปตีปลาเจนี่เนี่ย
โอ้เอาแต่เมีย ตะเพียนนี่ยัง
นี่เหมือนกัน
ตะเพียนตะเพียน
ก็จะนิ่มจะพูดโยแล้ว ก็อยู่ละ ไม่อยากได้จะปะดับ
ยังคนละสูตรหรือเปล่า
วางที่เป็นจับปฏิแต่สมุน
เอ้าเงียบดิบ้าน นี่ต่อเกินเลย ตะเพียน ว้ายปลากี
ของดึงเอาดึงเอาอยู่
มันเป็นปลานิ่นบ่นี่ อีหลีวะอีหลีวะ
อ๋อแต่เพื่อน
ตะเพียนครับ
เราเอายังต่อ
ตะเพียนตะเพียนครับมานะ
เพื่อนไปดึงงานลึก
ตะเพียนครับตะเพียน เพียนใช้สวยครับ เต็มปาก มันกินเม็ดได้ปะ เอ้ยกินหนวดนิ่มอยู่ บอกเริ่มมือนี่หาบคนมานะคนมาเลย
ไม่ต้องสวย
สวยไอ้สองโมงกว่า
โอ้แต่เพี้ยน
ตอนที่สวยครับ ตะเพียนอีกแล้วครับนั่นแหละ ตะเพียนไซส์สวยๆครับ ตะเพียนตัวนี้ลอยองลงเลยวะ ตะเพียนอีกแล้วครับ
โอ้ได้แต่เพี้ยนดีเลย
มันก็ละส่วนหรือเปล่า
บ่ สั่งบ่ได้แต่มื้อวานนี้
ตะเพียนไซส์สวยๆอีกครับ จับขั้นไว้กันดู ตะเพียนเรียนสุก นั่น ตะเพียนอีหลีว่าเรียนสูบเลย เอาแต่เงียลง ตะเพียนอีกแล้วครับนะ ตะเพียนใส่สวยๆเลยครับ
เดี๋ยวพอมันมันรู้จักว่ามัน เขาใส่นั่นน่ะนะ
นั่นดินั่นดิตะเพียนมาแล้ว
มาแล้วตะเพียน ไปแม็กไปแม็ก
รถรถ
เอา มีเมียเลย
โอ้
ตะเพียน
โอ้รถอีกแล้วหก ป้าตะเพียนนี่นี่ หลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้ว
ตัวน้อยเลย
มาอีกแล้วครับตะเพียน ปลาเกีย ปลากระมังครับปลากระมัง กระมัง
ปลาปลาตัวหน่อยตัวปลาตัวหน่อย
มาแล้วครับตะเพียนอีกแล้ว ลงไปกินเลย เปลี่ยนไซส์สวยครับนะ เต็มปากเต็มคำ มาแล้ว กี่ ปะกี้ปะกี้ มังใสสวยครับ มังแล้วบาทนี้เล่นกับมังแล้ว เล่นกับมังแล้วครับ ครับผมมาแล้วครับนะ ผักกล่องไปครับปลานิล ปลานิลใส่งามอีกตัวหนึ่ง
โอ้ยของก็เบียดจะของเลย
นี่ สะโพกนี่ผ่าจับน้ำปลานิลเนาะปักนี่เรียบร้อยเลย
ผมยาภาพนมน้องยาภาพ
เต็มปากครับ
อันเก่ากิน
ให้งามๆครับ ครับผมนั่นนะครับบรรยากาศตอนนี้ฝนตกแรงครับผม นี่ครับ ฝนตกแรงมากครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับ ตกตอนฝนตกนะครับ จะมีผลงานให้ได้เบิ่งอีกบ่ครับผม นะครับ ดูกันต่อครับ ปลาเล็กปลาหน่อยมากกว่าเงียบตัวกวนมึง ไป
ว่าปีไก่ได้ยี่สิบโลห้อย ว่าปีไก่แล้วครับ ได้นั่งข้างผมถามว่าวันนี้ ผมจะดังที่ว่าเขาแล้วว่านั่น บ่ได้ว่าตัว
วิ่งวิ่งวิ่งกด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 ไปกันต่อครับนะฮะแบตหมดพอดีครับว่าหัน ต้องมาได้ปลาตะเพียนใหญ่ครับ แบตเบิดครับ ลุ้นกันใหม่ ตกกวนครับปลาขาวครับ ไป เก็บเบิดครับ วิ่งวิ่ง ตะเพียนตะเพียนครับตะเพียน ลงไปกินเลยครับนานาตัวนี้ ตะเพียนครับใส่สวยอีกตัวนี้ นี่ ยอดครับ ไป ลงไปกินเลยเมื่อกี้ลากเลย มาอีกแล้วครับ นะ ตะเพียนครับตะเพียนครับตะเพียน ใส่สวยๆเลยครับ อ่า ครับผม ตะเพียนใส่สวยครับนะ หนึ่งแต้มครับ เต็มปากครับเต็มปาก ไหลแบบนี้บ่เหลือครับ กำมังครับกำมัง กำมังครับกำมัง ไหลที่สวยเลยครับเมื่อกี้นี่ มาแล้วครับมาแล้ว กำมังครับ กำมังอีกแต้มครับมานะใส่สวยๆครับกำมัง เข้าเต็มปากครับ เร็ว ไปถอนมา ถอนขึ้นมา กำมังครับผม ทนถอนสวยๆเลยครับ มังอีกแต้มครับ ไปไหลสวย ไหลไป โอ้หางแดงครับ ไปหางแดงหน่อย มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ปลาอีไทยครับปลาอีไทยแล้วเนี่ย อีไทโบครับอีไทโบนั่นน่ะ ปลาสอยนกเขาครับโอ้ บังครับ ใส่นี่เลยตัวนี้ เบ็ดหลุดหรือเปล่า หลุดแล้วหลุดแล้ว เบ็ดหลุดแล้วครับ ทิ้งอืม หลุดพอดีครับ อ๋อลงไปกินเลยครับ ตะเพียนตะเพียน ตะเพียนใส่สวยๆครับ เต็มปากครับลงไปกินเลย ครับผมนานาก็ได้เวลาเก็บของกลับบ้านแล้วครับ บ่ายสามโมงจะสี่โมงอยู่ครับ โอเคครับผม ก็ขอตัวเก็บของครับผมเดี๋ยวจะพาเบิ่งผลงานครับเดี๋ยวขอเก็บของอุปกรณ์ครับผม โอเคครับ มาดูผลงานวันนี้ครับ โอ้ ผลงานวันนี้ครับนะ เยอะอยู่นะครับผม ปลาตะเพียนปลานิลครับผม มีไซส์สวยนะครับ นี่ครับมาละ โอเคครับผมนะ ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับผม หมายสันเขื่อนลำปาวครับหมายธรรมชาติครับผม กับเหยื่อ พี ห้า กับทุ่นหมายแตกของน้าออสครับผม เหยื่อ พี ห้า ของอาจารย์เบาครับผม โอเคครับผมสุดยอดครับผม ขออนุญาตเก็บของกลับบ้านครับ ไปครับ